ชาวตำบลแม่ปะร่วมสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัว นายอุดรตันติสุนทร อดีตสมาชิกวุฒิสภา และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตาก บรรยากาศของการเดินทางไปรับราชการทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2558 สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดจัดการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติกรมคุมประพฤติพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ชาวตำบลแม่ปะร่วมสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวนายอุดรตันติสุนทร อดีตสมาชิกวุฒิสภา และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากค่ะ นายมานพยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ พร้อมคณะผู้บริหารพนักงานและชาวบ้านตำบลแม่ปะ จัดพิธีรดน้ำดำหัวให้กับนายอุดรตันติสุนทร ประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อดีตสมาชิกวุฒิสภา และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตาก ที่วัดเวรุวันหมู่ 2 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะได้ร่วมกับชาวบ้านตำบลแม่ปะทั้ง 11 หมู่บ้าน จัดพิธีการรดน้ำดำหัวนายอุดรตันติสุนทร ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชาวจังหวัดตาก นายอุดรตันติสุนทร เกิดวันที่ 13 กันยายน 2476 เคยดำรงตำแหน่งอดีตรัฐมนตรี อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตาก 5 สมัย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปีพุทธศักราช 2512 2519 2526 2531 2535 และได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภามาแล้ว 1 สมัยในปี 2543 และเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตาก ได้รับเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในปี 2512 และได้รับการเลือกตั้งเรื่อยมาจนถึงพุทธศักราช 2535 ก่อนที่จะได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตากในปีพุทธศักราช 2543 และวางมือทางการเมืองในที่สุด นายอุดรเป็นนักวิชาการที่มีบทบาทในฐานะประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และเป็นอาจารย์พิเศษ วิทยาลัยปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีบทบาทในการเป็นประธานกรรมการ โครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยตากสินให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาประจำจังหวัดตาก
ขายเมี่ยงขายกะปิปลาทู น้ำมันก๊าซ สบู่ กาทง ครับ สบู่กาทง ลังละ100 ก้อนนะครับน้ำมันก๊าซปี๊บละ15 กิโล ส่งมาขายแม่สอด ส่งมาจะได้ตั้งรถก็บ่มี <laughs> มางัวตัง งัวตังที่รุ่นก่อนๆเนี่ย พ่อหลวงทน พ่อของ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะดิฉันนางสาวนงเยาว์มูลเครือคำผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากนะคะวันนี้นะคะเราก็ทางตากเรามีสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดด้วยนะคะสืบเนื่องจากนโยบายของท่านรัฐมนตรีที่จะไม่ให้มีภาคประชาชนก็คืออาสาสมัครคุมประพฤตินะคะทุกตำบลที่เข้ามาช่วยดูแลแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชนก็อย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะว่า เอาคนเข้าคุกมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนะคะกับสร้างปัญหาให้เวลาออกมาอีกนะคะทีนี้เนี่ยภาคประชาชนคืออาสาสมัครคุมประพฤติพอเราสร้างออกมาแล้วเนี่ยท่านก็จะไปได้ไป ดูแลคนในชุมชนของท่านซึ่งเป็นคนที่เราซ่อม แล้วก็ แต่ว่าพอออกไปอยู่ชุมชนแล้วจะต้องมีคนที่ช่วยในการบำรุงแก้ไขนะคะบำรุงรักษาเพื่อให้ทรัพยากร เหล่านั้นเนี่ยได้อยู่ได้สามารถที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเขาเองกับครอบครัวแล้วก็กับสังคมแล้วก็ ทั้งตากทั้งแม่สอดเนี่ยมีผู้กระทำผิดตอนนี้ก็ประมาณ 4,000 กว่าคนใช่ไหมคะแต่ว่า พนักงานของเราเจ้าหน้าที่ของเราก็มีนิดเดียวนะคะการที่เราจะไปดูแลแก้ไขเนี่ยก็คิดว่ามันเกินกำลังความสามารถทรัพยากรบุคคลที่มีค่าตรงนี้นะคะคืออาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ยเชื่อว่าจะเข้ามาและจะช่วยให้กรมคุมประพฤติแล้วก็สังคมได้เจริญก้าวหน้าค่ะ
สำหรับผู้ที่เข้า
สำหรับผู้เข้ารับการอบรมวันนี้นะคะก็มาจากทุกตำบลของจังหวัดตากนะคะ มีทั้งหมด65 คนค่ะ จากอาสาสมัครคุมประพฤติเรามีแต่เดิมทั้งหมดเรามี ขอ
63
งเดิมเรามี108 100เท่าไหร่นะคะ120ค่ะ120นะคะก็เป็น183คน
แล้วสำหรับคนที่สนใจ อยากจะเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติต้องทำยังไงบ้าง
ก็จะผ่านการ คัดสรรเนาะคัดสรรเลือกสรรก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเราจะ ไปเชิญใครมาก็ได้นี้ก็ต้องอาศัยที่ว่าคนที่มีคุณสมบัติที่ตามที่ระเบียบของงานอาสาสมัครคุมประพฤติกำหนดนะคะคนที่มีคนดีมีคุณธรรมพูดง่ายๆนะคะมีประวัติดี มีประวัติดีงามนะคะที่ เป็นแบบอย่างให้กับเป็นต้นแบบให้กับ คนที่เราแก้ไขฟื้นฟูเขานะคะตรงนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในเรื่องของการสรรหาเข้ามาตรงนี้
ครับในการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรมของจังหวัดตากในวันนี้นะครับก็เราได้ทำงานเป็นทีมนะครับซึ่งเป้าหมายก็คือคืนคนดีสู่สังคมแล้วก็ในวันนี้ก็คือ ทาง พื้นที่แม่สอดครับก็ได้รับความให้เกียรตินะครับอย่างสูงครับจากสำนักงานจังหวัดตากครับที่ได้เลือกให้มาจัดในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดนะครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการมองว่าผู้อำนวยการสำนักงานจังหวัดตากมองว่าการทำงานนั่นคือเนื่องจากว่าทางฝั่งแม่สอดเนี่ยเป็น ทางทุรกันดารครับเป็นเขาถ้าสมมติว่าจะไปอบรมที่จังหวัดตาก ก็จะทำให้เกิดความยากลำบากของท่านอาสาสมัครครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทาง ผู้อำนวยการสำนักงานจังหวัดตากครับผอ.ลงยาวมูลเครือคำครับที่ทำให้การอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมนะครับ ในวันนี้นะครับผ่านไปด้วยดี แล้วก็ปรากฏว่าเกินเป้าหมายครับเพราะเป้าหมาย 60 วันนี้มาทั้งหมด 65 นะครับแล้วก็ครอบคลุมทุกตำบลนะครับ แล้วก็มีทุกอำเภอครับ ก็ขอบคุณครับ
รับชมภาพบรรยากาศการเดินทางไปรับราชการทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2558 ค่ะ ณ ลานที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ชายไทยอายุ 21 ปี ซึ่งได้รับเลือกเป็นข้าราชการทหารกองเกิน เข้ากองประจำการยังค่ายวชิระปราการจังหวัดตาก จำนวน 114 คน เดินทางไปพร้อมกัน ณ ลานที่ว่าการอำเภอแม่สอด เพื่อรายงานตัวอย่างเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เดินทางมารับตัวทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2558 เพื่อจะเดินทางเข้ารับราชการทหารยังกองประจำการค่ายวชิระปราการจังหวัดทหารบกตาก ซึ่งในวันนี้คึกคักไปด้วยบรรดาผู้ปกครอง ภรรยาที่เดินทางมาส่งตัวทหารเข้ายังกองประจำการ การเกณฑ์ทหารเป็นหน้าที่ของบุคคลตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งในทางปฏิบัติพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 กำหนดหน้าที่ให้เฉพาะชายที่มีสัญชาติไทย ตามกฎหมายมีหน้าที่ต้องเข้ารับราชการทหารด้วยตนเองทุกคนพระราชบัญญัติดังกล่าวกำหนดขั้นตอนเกี่ยวกับการรับราชการทหารไว้ตั้งแต่การลงบัญชีทหารกองเกิน การรับหมายเรียก การตรวจคัดเลือกคนเข้ากองประจำการ การเรียกพล การระดมพล และการปลด โดยชายไทยจะเริ่มเป็นทหารกองเกินตั้งแต่อายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ และได้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้ทหารกองเกินอาจถูกเรียกไปรับการตรวจคัดเลือกเพื่อเข้ากองประจำการได้เมื่ออายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ ทหารกองเกินเมื่อเข้ารับราชการทหารกองประจำการครบกำหนด หรือสำเร็จฝึกวิชาทหารตามหลักสูตรที่กระทรวงกลาโหมกำหนด หรือมีอายุครบ 30 ปีบริบูรณ์ จะถูกปลดเป็นทหารกองหนุน เมื่อเวลาผ่านไปอายุครบตามที่กำหนดทหารกองหนุน ก็จะถูกปลดพ้นราชการทหารต่อไป ในระหว่างที่เป็นทหารกองเกิน หรือทหารกองหนุนนั้น อาจถูกเรียกพลได้ตามที่กระทรวงกลาโหมเห็นสมควร และอาจถูกระดมพลได้หากมีพระราชกฤษฎีกา และมีชายไทยจำนวนมากไม่ต้องรับราชการทหารกองประจำการ เนื่องจากผ่านการเรียนรักษาดินแดนครบ 3 ปี หรืออาจมีเหตุได้รับการยกเว้นหรือผ่อนผันได้ตามที่กฎหมายกำหนดทำให้ไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือก หรือไปในวันตรวจเลือกแต่ถูกคัดออกเสียก่อน กลุ่มที่ไม่มีเหตุยกเว้นหรือผ่อนผันจะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจคัดเลือกเข้ากองประจำการเต็มขั้น โดยถูกจำแนกออกเป็น 4 จำพวก ตามความสมบูรณ์ของร่างกาย หากมีผู้ประสงค์สมัครใจเข้ากองประจำการเต็มจำนวนที่รับแล้ว ก็จะไม่จับฉลาก ในส่วนกรณีมีผู้สมัครไม่เพียงพอ และมีจำนวนคนให้เลือกมากกว่าจำนวนที่ต้องการ ก็จะใช้วิธีการจับฉลากใบแดงใบดำ โดยผู้จับได้ใบแดงจะต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการ หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด สำหรับวันนี้ดิฉันกรวรรณาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ